นี่ครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับเนาะ บ่เห็นแสงแดดแฮงครับ อู้ย นี่ครับ สองแต้มแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ เห็นกันบ่ครับ เอ้า เห็ดเด้ครับนี่ เอา คือจะออกได้เนาะบาด โอ้ เอายากครับดอก โอ้โห ขาดเครื่องซ้ำครับ โอเค ไว้นี่แหละเนาะ ให้มัน นี่ครับ ได้มาเคิ่งดอก กันครับผม เอ้า นี่ก็เห็ดเด้ครับนี่ นี่ครับ เสียงเป็นตอกใหม่ครับ เป็นทางป่า นี่ครับผม ต้องค่อยๆหาใจเย็นๆครับ เอ้า นี่เด้อครับเห็ด กายเห็ด โอ้ หาไปหามากายเห็ดครับนี่ เห็ดแล้งครับ เห็ดแล้ง นี่ครับ นี่ครับ อีกสองครับ เอาลากไว้ครับ นี่ครับ โอเคครับผม มันก็อยากห่างแน่นะครับเนาะ ห้อยจะห้อยคนเขี่ยไว้ แปนเบิด ฝนก็บ่ตกครับ โอ้โห โอ้ พู้นนะครับ ดอกเห็ด ส่องเข้าไปเห็นเลยครับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว สองครับ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้องเห็นกันบ่ เห็นเห็ดบ่ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง บ่ใหญ่ ดอกน้อยๆหนึ่ง โอ้โห เห็ดบ่พ้อหน้า นี่ครับ พอได้ตื่มกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเอาอีกดอกหนึ่งครับ ออกมานำฮากไม้ครับ เห็ดพวกนี้ครับ ต้นไม้อยู่ เฮาก็อยู่ครับ เห็นบ่เนาะกล้องครับ ครับผม มาแล้ว เบิดไป เบิดแล้วครับ ไป เดินทางต่อครับ อึ๊บ นี่ครับผม โอ้ พอได้กินนะครับเนาะ เป้าหมายต่อไปครับ ยายไปทางไหนเนาะยาย มากับยายครับ โอ้โห นี่ยาย พ้อบ่ยาย ยาย บ่ได้ยิน ยายเห็นบ่ ยายเออ พ้ออยู่บ่ เออ บ่ปากยายก็ได้ นี่บ่ครับ ใส่ ฮะ พ้ออยู่ดิ ยายเราพ้อเห็ดครับ ใช่ล่ะ โอ้
เดี๋ยวไปหาทาง
ฮะ มืออาชีพครับ โอ้ งาม มันซุ่ม หม่องใดทำหม่องใดมันซุ่มมันจะงามครับ ได้น้ำหนักดีครับนี่ นี่ออกตามรากไม้ครับ หารากไม้ไปฮอดใส่ก็ฮอดหั่นนะครับเนาะ สมบูรณ์มาก นี่ยายเราพ้อไว้ครับ อีกดอกหนึ่งแล้ววะ ข้างในมีอีกวะครับ โอ้ เสีย หาเห็ด อันนี้ยังมาหกซ้ำเห็ด ทางป่าทางบ้านเฮาอยู่เนาะ ยายเนาะ ในบ้านเฮาอยู่น้ำมันดับเมี้ยวพุ่นเด้ <laughs> ดอกหนึ่ง โอ้ ผมบ่เห็นกล้องเลยครับเด้อ แต่ว่ากล้องเห็นบ่บุ โอ้ แนมบ่เห็นกล้องเลย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับเนาะ บ่เห็นแสงแดดแฮงครับ อู้ย นี่ครับ สองแต้มงามๆ อู้ คู่นี่ แจ๋ว นี่อีกบ่ยะ นี่อีกบ่
บ่
หาตัว ครับ เลาะนำมันนี่จักหน่อย โอ้ ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ ยามว่างๆ ก็พามาเข้าป่าครับ มาหาเห็ด ตอนเช้าก็ไปขายไก่ย่างครับ อาชีพหลักผม อันนี้ก็ถือว่ากิจกรรมคลายเครียดนะครับเนาะ อยู่ในเมืองก็เพราะได้ยินบรรยากาศคือจั่งอยู่ต่างจังหวัดบ้านเฮาเนาะครับเนาะ โอ้ โอ้ บ่ได้หิ้วถังมาอีก <laughs> คาแต่ว่าย่างมาเรื่อยๆ นี่เรากลับไปเอา ฮากไม้เริ่มตายครับ โอ้ มันแห้ง แต่ว่าเห็ดนี่อยากออกครับ ฝนบ่ตกหลาย 2-3 อาทิตย์แล้ว ครับ ทันได้พ้อเด้อ เห็ดโคนเนี่ยเขาจะออกอยู่เป็นกลุ่มๆ ครับ คันพ้อดอกหนึ่งก็มีโอกาสสิพ้ออีกหลายดอกนะครับเนาะ ถ้าพ้อดอกหนึ่งแล้วก็ต้องหาดีๆ ครับ มันแห้งหลาย พ้อบ่ล่ะยาย เบิดแล้วล่ะเนาะ ที่ เบิดแล้วพี่น้องครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามกันครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ใช้เวลาโดนเกินไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ ได้มากับประมาณนี้แหละครับผม โอ้ย ประมาณโลหนึ่งนี่แหละครับ น้ำก็เบิดแล้วครับ จะได้เมือแล้วล่ะ มันฮ้อนนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม